กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ปริมนะคะออเดอร์หกร้อยคะแนนขอให้คุณแม่และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมหวังดังตั้งจิตดังตั้งใจ พระครูประกรรมแห่งเจ้าช้างปกปักรักษาบารมีแม่ลำไยขอให้หนุนนำมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะคะ คุณแม่คะกราบขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตนะคะ อ่ะยกของไปให้ลำไยก่อนสวัสดีสวย ขอบคุณคุณแม่ก่อนแล้วสาธุบุญอนุโมทนาบุญกับคุณแม่นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ปริมเป็นอย่างมากอย่างสูงนะคะที่เมตตาลำไยด้วยดีในทุกๆวันนะคะขอให้บุญหนุนนำพระครูประกรรมปกปักรักษาบารมีแม่ลำไยขอให้หนุนนำพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะคุณแม่คะกราบขอบพระคุณกับความเมตตาในทุกๆวันที่คุณแม่มีต่อลำไยช้างตกงานนะคะขอบพระคุณนะคะ สวัสดีสวยอีกแล้วสวัสดีพี่สวย ขอบคุณค่ะนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ปริมมากมายในความรักความเมตตานะคะที่มีให้ลำไยขอให้คุณแม่และครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญเงินไหลกองทองไหลมาชีวิตอย่าได้ติดขัด ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอานิสงส์แห่งการเมตตาช้างตกงานแม่ลำไยขอให้คุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่ปริม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวของคุณแม่ปริมก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญในหน้าที่การงานเจริญในธุรกิจที่ทำและที่สร้างขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ กราบสาธุบุญในความเมตตานะคะคุณแม่ขากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ไลฟ์มาทั้งวันเลยคุณแม่ขา <laughs> โอ้ย ไม่ได้ขยับสักตะกร้าเลยนะคะ พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะฝากช่องต่างๆนะคะ แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาเมตตาลำไยเลยนะคะ กราบสาธุบุญในความรักความเมตตาที่คุณแม่มีให้น้องในทุกๆวันเลยนะคะถ้าไม่มีคุณแม่ปริมนะคะ ไม่รู้ลำไยจะอยู่ยังไงนะคะเพราะว่าบอกกับ แม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะว่าลำไยไม่ได้ไปทำงานที่ไหนแล้วนะคะ เขาอายุมากแล้วนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาสนับสนุน เพื่อที่จะได้แปลงอ้อยแปลงหญ้าทานในแต่ละวันนะคะช่วงนี้เราก็ตกงานนะคะ ก็อยากฝากทุกๆท่านนะคะอย่า อย่าละเลยนะคะอย่าทิ้งอย่าขว้างลำไยเลยนะคะ ขอให้มาเมตตาลำไยบ้างนะคะสักเล็กสักน้อยก็ยังดีนะคะเพื่อต่อยอดเป็นแปลงหญ้านะคะกว่าจะได้งานนะคะไม่รู้จะได้วันไหนนะคะ ทุกวันนี้ก็รอนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนแล้วอายุเขาก็มากแล้วนะคะเขาก็ลำบาก มากับแม่ควานนะคะร่วมสิบกว่าปีเลยนะคะที่ลำไยอยู่กับเรานะคะ อยากจะฝากแม่ๆนะคะ ช่วยเข้ามาขยับตะกร้านะคะ วันนี้แม่ควานก็ไลฟ์หนึ่งชั่วโมงเกือบจะสองชั่วโมงนะคะ ไม่ได้สักตะกร้าเลยนะคะ คุณแม่ปริมท่านเมตตาโอนคะแนนเข้ามาแม่ควานก็เลยมาจัดออเดอร์ให้ลำไยแบบไม่ต้องรอนะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่มากๆเลยนะคะ บุญรักษา เทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกปักนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมา ชีวิตจะได้ติดขัดนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ ทุกท่านจ๋า เมตตาน้องช้างด้วยนะคะ ช่วยมา สนับสนุนนะคะ ผลไม้ที่ลำไยไร้นะคะ เพื่อที่จะได้คะแนนแปลงหญ้าเนาะ น้องเป็นช้างตกงานนะคะ แม่ๆที่เคยเอ็นดูเมตตาก็อย่าละเลยน้องเลยนะคะ น้องยังไม่มีงานทำแม่ควานก็ไม่อยากจะพาน้องไปแท็กซี่แล้วนะคะ อายุก็มากแล้วเนาะ มีนะคะ มีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเขา เขาเหมือนจะเมตตานะคะ เขา <laughs> เขาโทรมาให้ไปลากไม้นะคะ เขาจะให้เดือนละ อ่ะหนึ่งแสนคะแนนนะคะ แต่แม่ควานก็ปฏิเสธเขาไปแล้วนะคะ ไปลากไม้นะคะ เพราะว่าลำไยเขาไม่เคยลากไม้นะคะ เดินเร่ร่อนโอเคนะคะ แม่ควานเคยพาเขาไปเร่ร่อนนะคะ แต่ลากไม้ไม่เคยไปนะคะ ถึงจะเขาบอกว่าไม่หนักนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นไม้ยางนะคะ แต่แม่ควานก็ปฏิเสธเข้าไปแล้วนะคะ ขออยู่ร่มเงาตรงนี้นะคะ รอที่จะเข้าปางนะคะ ก็ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เป็น แม่พระพ่อพระไม่ว่าช่องไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าบ้านไหนก็แล้วแต่ที่ท่านเมตตานะคะ ก็ขอให้นึกถึงลำไยช้างตกงานเชือกนี้ด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ มาสนับสนุนนะคะ เพื่อที่จะได้แปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้าแปลงหนึ่งก็กินประมาณ อ่ะยี่สิบกว่าวันเกือบจะถึงเดือนนะคะ เดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ ทุกท่านจ๋าเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ เข้ามาเมตตาสนับสนุนผลไม้ลำไยบ้างนะคะ หรือจะหน้า หน้าไรนะคะ หลังไมค์นะคะ แม่ควานก็ยินดีนะคะ อยากให้ทุกท่านเอ็นดูเมตตาน้องช้างเชือกนี้ด้วยนะคะ เพราะแม่แขวไม่พาไปไหนแล้วนะคะ มาร่วมทำบุญต่อยอดคะแนนเพื่อที่จะได้แปลงหญ้าให้น้องทานนะคะ คุณแม่จ๋าเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ แม่พระพ่อพระนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ อย่าละเลยลำไยเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้คุณแม่ปริมท่านเมตตาท่านอุปถัมภ์ค้ำจูนะคะ จากจะมีแม่ๆนะคะ ที่เคยเมตตาลำไยเข้ามาสนับสนุนบ้างนะคะ ฝากแม่ลำไยช้างเชือกนี้ด้วยนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ วันนี้แม่ควานไลฟ์มาทั้งวันนะคะ ก็ปิดไลฟ์โดยไม่ได้สักตะกร้าเลยนะคะ คุณแม่ปริมท่านเมตตานะคะ แม่ควานก็มา อ่ะเปิดไร้นะคะ จัดผลไม้ให้น้องช้างได้ทานนะคะ คุณแม่ท่านโอนคะแนนเข้ามานะคะ หกร้อยคะแนนนะคะ ก็กราบขอบพระคุณกับความรักความเมตตาที่คุณแม่มีให้ลำไยในทุกทุกวัน อานิสงส์แห่งการเมตตาขอให้คุณแม่พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้าไปหนุนนำชีวิตนะคะ ชีวิตจะได้ติดขัด ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้ได้กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็นำเสนอนะคะออเดอร์ของคุณแม่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตทุกท่านลงไลฟ์เลยนะคะ ฝากเอ็นดูเมตตาลำไยด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านจ๋านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่ปริมขาที่เมตตาให้น้องช้างได้ทานนะคะ สะสมคะแนนแปลงหญ้านะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญอนุโมทนาบุญบุญใหญ่บุญหลวงขอให้บังเกิดกับครอบครัวของคุณแม่นะคะ สวัสดีนะคะ